สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับน้ำยาวิงแว็กตัวนี้นะครับ นี่นะครับน้ำยากระจัดคราบอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่าการทำงานของน้ำยาตัวนี้เป็นยังไง ฉีดลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยน้ำนะครับ น้ำก็ต้องแนะนำให้เป็นมีแรงดันนิดหน่อยนะครับ แต่ของผมจะใช้ตัวฟองนะครับ เปรียบเทียบให้ดูว่าเวลาน้ำยาที่ลงไปในพื้นผิวที่เราฉีดลงไป จะมีกิริยายังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือคราบยางนะครับ ที่เราฉีดลงไปเมื่อกี้นะครับ จะเป็นพวกดินโคลนอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่างๆนะที่อยู่ในพื้นผิวยางนะครับ ขอบแม็กอะไรอย่างนี้ฉีดได้หมดเลยนะครับ ก็ทิ้งไว้แป๊บเดียวนะครับ ก็สามารถตามด้วยน้ำได้เลยนะ แล้วยางก็จะกลับมาเงานะครับ เดี๋ยวผมล้างให้ดูนะครับ เนี่ยก็เราทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเอาน้ำฉีดได้เลย แนะนำเป็นน้ำที่เป็นมีแรงดันหน่อยนะ เพราะว่าจะได้ออกง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เราทดลองให้ดูนะก็ประมาณนี้นะครับคราบต่างๆก็จะหลุดออกมานะครับ นี่ครับแค่นี้ก็คราบต่างๆก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฝากด้วยนะใครสนใจนะขวดละ100นะครับวิ่งแว็กตัวนี้กระจัดคราบนะครับ ฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ